สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เนี่ย กลับจากนะคะขออนุญาตไปเล่นก่อนนะเบ๊ะนะ ก็มาทำการบ้านกัน ไหนลูก
ระบาย
โอ้ว้าว ระบายให้สวยๆแล้วนะลูกนะ อันนี้คือการบ้านหนูนะ โอ้ นี่ เดี๋ยวอาพลอย ช่วยดูให้นะลูก โอเค
ระบายผิดใช่ไหม
ฮะ บังไหมหันไปทางนู้นไหมลูกหันหน้าไปทางนู้นไหม ไม่หนูนะต้องหันหน้าไปทางนู้นไหม
ระบายตรงไหนนะ
โอ้
สีฟ้าต้องตรงนี้
สีไหนก็ได้ค่ะ
สีเขียวตรงนี้
โอเค สีไหนก็ได้
สีแดงตรงนี้ สีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้มตรงนี้
ระบายก่อนเลยเดี๋ยวไม่เสร็จสักทีนะ
นี่ ระบายสี
อุ้ยเอาน้องชิ้นนี้
อ๋อสวยจังเลยอันระบายไปลูกโอ้ยกว่าจะเสร็จนะทั่วเลยนะลูกนะ
ทั่วไปหมดเลย
ใช่ค่ะ นี่ไง
พี่พ่อหนูเก็บหนูเก็บได้แล้วนะ
ระบายให้เสร็จเลยค่ะ
สีแดง ลิปก็ต้องสีแดง
มาน้องทำกันบ้านอยู่ น้องกำลังทำระบายสีกันบ้านอยู่
ต้นน้ำมันทำเสร็จแล้ว
อ่ะ ทำลูกค่อยๆทำ
ระบายสีบ่
ระบายสี
ลูกมาลำยองเพื่อมาเฮ้ยนี่ลูก
มาลำไยมีไหนมาลำยอง
มีน้ำเพื่อลำใหญ่
อือสวยมากลูกอ่ะระบายไป
เก็บให้หนู
โอ้โห
สีอื่นไป
มันจะเสร็จไหม8 นาทีเนี่ย
ค่ะเนี่ย
หืม
2 ทุ่มครึ่งเหรอ
2 ทุ่มครึ่ง
มันสีชมพูเขียนตาม
สีอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้มันไม่ออกนอกนี่ มีพี่มาให้กำลังใจด้วย
หนัง
พี่ต้นน้ำ
เดี๋ยว
ซื้อมาลำไย
ตาสีชมพูนี้
อ่ะทำเมื่อแล้ว
เมื่อมานอนเนาะ รับกันเยอะละ
นี่ไง
ว้าว
ระบาย3 ทุ่ม
ต้นน้ำก็อยู่รับฟัง
นี่จะละ3 ทุ่มแล้วดิ
หวานชะมัดเลยนะ
ตาหวาน โอ้
หวานและสิวอ้าวทำไมระบายไม่เต็มอ่ะ
ต้องระบายให้เต็มมาลูก
ระบายให้เต็มหมดกัน
ไม่ได้ไม่ได้
ตาหวานชะมัดเลยนะ
โอ้ ตาหวาน
เวียนมา
ตาหวาน
ใกล้จะถึงวันศุกร์แล้วนะ
เอาให้ตัด
วันเสาร์มื้ออื่นวันเสาร์
โอ๊ย ชุนกล้องตัวเองนะ
อะไรมื้ออื่นวันพฤหัสผัด
ตัวนั้นมันก็มีน้อย
เออมีเพื่อนให้กำลังใจเยอะเลย
หนึ่งสองสาม
เออ
ทำตัวเองพร้อม
สามไปด้วยหนึ่ง
โอเค อ่ะระบายเลยลูก ค่อยๆระบายไป
เดี๋ยว ทำดึกดึกดึกนะ
น้ำมีเพชรเบิ้ง
เบิ่งเลย
โอ้ผมต้องปิ้นเพื่อไม่ทานัด
อืม
แต่น้องระบายไม่ออกนอกเส้นเลย สวยมาก
อืมสวยมาก มีหน้าถึงได้ที่หนึ่งเนาะ ในโรงเรียนน่ะ
มีอยู่
ประกวดได้ที่หนึ่งด้วยนะพี่ต้นน้ำ
โรงเรียน อยู่ฮะ
น้องน่ะระบายสีได้ที่หนึ่งของโรงเรียนเลยนะ
ต้นหนำก็ได้ที่หนึ่ง
เหรอ
ต้นหนำเขียนได้ก้อน
โบ
ต้นหนำได้ที่หนึ่งขิงได้ที่สอง
อื ม ในห้องมีกี่คนล่ะลูก
ผู้ชาย ผู้ชายกับผู้หญิง ชายผู้หญิงสามคน
อืม
ฮะ
ผู้ชายผู้หญิงสามคน แล้วก็ผู้ชาย
ทั้งห้องทั้งหมดนะมีกี่คน ห้องพี่หยองน่ะ
ได้เฉลิมพล
ไม่ใช่ห้องพี่หยองอ่ะ แต่ห้องน้องมินน่ะมีกี่คนนะ ที่ไปเรียนใหม่ใน40คนเลยเหรอ
มีขิงเอตน้ำหนึ่งขิงสองอุตสา
เออสวยจังเลยพุ่นน่ะเออไม่ได้ออกนอกเส้นด้วยนะ
บนขี้เฉลิมพลห้าพันหกนคร
อ่ะระบายแล้วลูก
อุ้ยหนูระบายผิด
แปด
โอเค
เดมโบ
หืมอะไรนะอันนี้มัน
ดัมโบเดมโบเป็นสัตว์ของวีเอง
อันนี้มันเป็นรูปอะไรลูกอันนี้มันเป็นรูปอะไร
ดัมโบชิ ดัมโบ โบ
หืม
ดัมโบ
ทำไมไม่ถามมารูปอะไร
ชิ ลุงเล่นได้10 คน
รูปหุ่นยนต์
อื
อนุบาลสามนั่น
ม โอเค อ่ะ
นี่ไปโรงเรียนจะงอยเพื่อนเยอะไหม เยอะ มีของเล่นเล่น
เยอะที่สุดในโลก
มีของเล่นเยอะไหมของเล่นก็เยอะ ใครอุ้มขึ้นรถ ใคร ลุงกิ่ง
ลุงกิ่ง ไม่ใช่เบ๊ะเหรอ
เอาก็ตอนรับขึ้นโรงเรียนไงรับจากโรงเรียนไง
ไม่ใช่ ตอนขึ้นโรงเรียนอะใครจูงขึ้น
เบ๊ะ
ตอนเลิกเรียนล่ะใครจูงขึ้น เบ๊ะ
ฮะ
ลุงเก่ง
เบ๊ะพูดผิด ลุงเก่ง
อืม
เดี๋ยวน้ำ
จ้ะ
รับเองมันรับ
เดี๋ยว
เออมีน้ำมือมาข้าวมาน้ำก่อน
มินเขียนเจ็บไหม
หมูไม่ระบายไม่ออกนอกเส้นเลยสวยมาก
เออสวยมาก สวยมากเลย
ตอนพอยังเด็กแล้วพอให้แม่พาดันแม่ก็จะพาวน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 แล้วพ่อก็จะ
แก้คัดมันเลยจะ ยา
ตามวนไปเอาไป
โอเค
มินออกนิดนึง
เดี๋ยวเราให้น้องมินค่อยๆระบายไปนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนเสร็จเนาะเพราะว่ามีเซอร์ไพรส์จากใครบางคนวันนี้ด้วย ว้าวเอา
ถุงใหญ่
น้องพลอยลำไยมาจากไหนลูก
ป้าคุณไปเอา แล้วก็บอกผู้ใหญ่ ซื้อให้หนูด้วย
ผู้ใหญ่ใจดี
คือป้าหมวยนั่นเองแล้วก็
โอ้
น่าจะเป็นทุนการศึกษา
ค่าขนม
ให้ไปโรงเรียน
ค่าขนมไปโรงเรียน
ค่าขนมไปโรงเรียนนะคะ นี่ 200
โอ้
ขอบคุณคุณป้าหมวยมากๆเลยนะคะ ขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่สามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา นี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะชิมสิ
ตอนนี้แสบปากเพราะว่าน้ำโมโห
ช่วงนี้โอ้โห ลำไยกำลัง
ปีนี้หนูรู้สึกว่าผลไม้อะไรก็ดก
ดกมาก
มะม่วงก็ปีนี้ดกมาก
ลำไยก็ดก
อร่อยใหญ่
ก็ต้องขอบคุณโอ้ช่วงนี้กินลำไยแบบหวานเลยนะ
เหมือนกันเปลือกบาง เนื้อเยอะ
เพราะว่าก็มีคุณแม่สมัยเนาะก็อุดหนุนของพอลลี่มาให้ทานนะแล้วก็อันนี้ก็ป้าหมวยก็อุดหนุนของแม่อาชินะคะมาให้ทาน
มาดู
ว้าว
ลูกเขาใหญ่มาก
ลูกเขาใหญ่มากหวานด้วยนะของพอลลี่ก็หวานมากทุกคน
ใช่หวาน ปีนี้คือหวานมาก
โอ้ย
เดี๋ยววันอาทิตย์นะ ผมจะทำน้ำ
อะไรทำน้ำใหญ่บ่
หรือวันเสาร์ดี หนูอยากกิน
เดี๋ยวค่อยทำ โอเคขอบคุณป้าหมวยมากๆนะคะที่เมตตานะคะแล้วก็
ใหญ่มากหนักด้วยนะเนี่ย
ซื้อลำไยหวานๆให้น้องพลอยได้ทานนะเดี๋ยวเราไปรอดูนะคะมินน้อยระบายเสร็จนะว่าจะสวยขนาดไหนสมกับได้รางวัลที่1ไหมนะคะ โอเคจะเสร็จแล้วลูกโอ้ยสวยเลย ว้าวน่ะเหลือแค่ช่องนั้นก็เสร็จแล้วเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากลูก สวยด้วย หุ่นยนต์อะไรนะ หุ่นยนต์อะไรนะลูก หุ่นยนต์อะไรเนาะตัวเขียวหมดเลย <laughs> โอ้
ไม่ใช่หุ่นยนต์ตัวเขียว
เอ้าก็เห็นเป็นสีเขียวหมดเลยนี่
ก็กล่องมันเป็นสีเขียวแล้วก็สายรุ้ง
อ๋อโอเคค่ะเอ้าเหลือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคค่ะจะเสร็จแล้วอู้สวยมากเลยค่ะ นี่ การบ้านของหนู อะไรนะลูกมันมีกล่องสีรุ้งด้วยเหรอ ฮะ จะเสร็จแล้วค่ะ
กล่องสีรุ้งกับกล่องสีเขียว
โอเคจะเสร็จแล้วค่ะโอ้สวยมากเลย อยู่ที่โรงเรียนหนูระบายอะไรนะลูก
มา
มาลายเหรอ
ใช่
โอ้ระบายมาลายจนเสร็จเลยเหรอลูก เก่งจังเลย
มาอะไร
ยีราฟหรือเปล่าคะ
ใช่ยีราฟ
ยีราฟ โอ้วันนี้คุณครูให้ทำอะไรบ้างคะ วันนี้อะที่โรงเรียนน่ะลูกคุณครูทำอะไรบ้างลูก หืม ให้ระบายสี <coughs> ไหว ให้ระบายสีแล้วก็ทำอะไรบ้างคะ
ปวดฉี่
สู้สู้จะเสร็จแล้วสู้สู้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย มินเก่งจังเลยจะเสร็จแล้วอีกช่องหนึ่งช่องหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะเสร็จแล้วสวยด้วยเนี่ยอีกช่องนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ โอเค ช่องข้างจะเสร็จแล้วเก่งมากเลยเก่งมากเลย เนี่ยเราต้องรู้จักรับผิดชอบงานนะลูก นี่เก่งมากเลย เดี๋ยวคุณครูก็ว่าน้องมินระบายสวยจังเลย เสร็จยังคะ ว้าวเก่งจังเลย